สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านพบกันเลยนะครับกับรายการท่องนครนะครับ รายการที่จะพาทุกท่านนะครับ มาพบกับประวัติศาสตร์ท้องถิ่นเมืองนคร หรือประวัติศาสตร์ อื่นๆที่อาจจะไม่ได้อยู่ในตำราเรียนนะครับ วันนี้นะครับเรา อยู่ที่ โรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะครับ ซึ่งถือว่าโรงเรียนนี้นะครับ มีความเกี่ยวข้องกับคณะราษฎรเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้นะครับเราก็มีพิธีกรอีกสองท่านนะครับ ที่จะมาร่วมพูดคุยนะครับ แล้วก็มาอธิบายนะครับ เกี่ยวกับความเป็นมาของโรงเรียนนี้นะครับ ว่าเกี่ยวข้องกับคณะราษฎรอย่างไรนะครับ สวัสดีครับ คุณปรมัตถ์
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ คุณธีรยุทธ์ครับ
สวัสดีครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนไหนครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนชุมชนพิบูลสงครามครับที่ตำบลท่าซอม
พิบูลสงคราม
อำเภอหัวไทร ใช่ครับพิบูลสงคราม
ชื่อคุ้นๆนะครับ
ชื่อคุ้นมากครับ
ครับ
ถ้า คนที่ศึกษาเรื่องประวัติศาสตร์หรือว่ารู้เรื่องเกี่ยวกับการเมืองก็จะรู้จักนะครับ ชื่อซึ่งชื่อเนี่ยมันก็ไปใกล้เคียงสอดคล้องกับ จอมพลปใช่ไหมครับจอมพลปพิบูลสงคราม
เออใช่ผมว่า ครับ
ครับ
แล้วจอมพลปเนี่ยชื่อเขามาได้ไงครับท่านปรมัตถ์
ครับผม อ๋อถ้าเดี๋ยวเราก็ต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าประวัติศาสตร์ของ ประเทศไทยที่เกี่ยวกับจอมพลปเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างก็คือว่าในช่วง ประมาณปีพศ 2490 กว่าๆถึงพศ 2500 เนี่ยจะเป็นช่วงที่จอมพลปพิบูลสงครามเนี่ยเป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่ 2เนาะซึ่ง มีใช้กินระยะเวลาที่จอมพลปเนี่ยอยู่ในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยเนี่ยก็นานที่สุดคนหนึ่ง
เป็นทศวรรษเลยนะ
ใช่ครับประมาณ10กว่าปี15ปีโดยประมาณนะครับซึ่งก็จะมีร่องรอยอะไรบางอย่างของจอมพลปเนี่ยหลงเหลืออยู่ในประเทศไทยนะครับเยอะมากซึ่งก็อย่างที่เกริ่นไปในตอนแรกก็คือว่าชื่ออย่างนี้ครับโรงเรียนแห่งนี้ก็คือโรงเรียน ชุมชนพิบูลสงครามซึ่งก็เป็นชื่อของจอมพลปพิบูลสงครามอดีตนายกรัฐมนตรีสมาชิกกลุ่มคณะราษฎรสมัยปฏิวัติ 2475 นะครับซึ่งถ้าเราย้อนกลับไปอีกในสมัยนั้นเนี่ยจอมพลป กับทีมงานก็แล้วกันนะครับก็คือมักจะชอบ ตั้งชื่อสถานที่โดยเอาชื่อของจอมพลปเนี่ยไปตั้งเป็นชื่อสถานที่ต่างๆอย่างเช่นโรงเรียนมหาวิทยาลัย นะครับอย่างเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามโรงเรียนพิบูลสงครามโรงเรียนพิบูลสงครามอุปถัมภ์โรงเรียนสาธิตพิบูลสงครามบำเพ็ญหรืออื่นๆนะครับ ซึ่งก็ พอไปดู ไทม์ไลน์หรือช่วงประวัติศาสตร์ช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่จอมพลปเนี่ยสนับสนุนงบประมาณครับมายังท้องที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นด้านการศึกษาหรือแม้กระทั่งวัด ซึ่งเดี๋ยวอีกสักครู่เราจะพาไปดูวัดที่จอมพลปอุปถัมภ์เหมือนกันนะครับพอได้งบประมาณจากส่วนกลางมาเนี่ยก็คนในชุมชนหรือท้องถิ่นก็อาจจะเป็นการระลึกนึกถึงคนที่ให้งบประมาณมาครับก็ตั้งชื่อโรงเรียนสถานที่สำคัญต่างๆที่ได้รับงบประมาณในช่วงนั้นเนี่ยเป็นชื่อของจอมพลปพิบูลสงครามซึ่ง โรงเรียนแห่งนี้ครับก็ได้รับงบประมาณจากจอมพลปพิบูลสงครามเช่นเดียวกันในรัฐบาลช่วงนั้นก็ เป็นช่วงปีพ.ศ. 2497 98 99 ในช่วงห่วงประมาณนี้ครับก่อนที่จอมพลป
ครับ
จะหลุดจากอำนาจทางการเมืองไปในปีพ.ศ. 2500 ครับก็ถือว่า อาจจะเป็นคุณูปการหรือนโยบาย รุ่นสุดท้ายของจอมพลปครับแต่ว่าส่วนในรายละเอียดว่าทำไมโรงเรียนที่นี่ถึงได้งบเนี่ยก็อาจจะแบบเป็นคุณธีรยุทธ์อาจจะตอบได้นะครับโอเคครับผม
ครับ
ผม
ผมถามผมสงสัยเลยครับชื่อตรงนี้โรงเรียนชุมชนพิบูลสงครามใช่ไหมครับ
ครับ
หรือในอดีตก็คือโรงเรียนพิบูลสงคราม
ครับ
ผมอยากรู้เลยครับว่าจอมพลปรู้ได้ไงตรงนี้มีโรงเรียนอยู่
อ่า
แกมาสร้างเองเลยหรือเปล่าครับ
อ่ะก็ โรงเรียนแห่งนี้ที่เรายืนเนี่ย
ครับ
ไม่ใช่อาคารเรียนหลังแรกนะครับ
อ้าวมีอีกเหรอ
อ่า ใช่ครับเพราะถ้าอาคารเรียนหลังแรกเราต้องข้ามถนนไปนิดหนึ่งครับ
อืม
เพราะว่าอาคารเรียนหลังแรกเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของวัดพัทธสีมานะครับ
ครับ
ก็ใช้พื้นที่ของวัด แต่พอระยะเวลามัน เคลื่อนผ่านไปเนี่ยอาคารเรียนมันก็สภาพทรุดโทรมไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
จนมาถึงในยุคสมัยหนึ่งในยุคสมัยของพระอาจารย์พ่วนนะครับ ก็ได้มีแนวคิดที่จะพัฒนา โรงเรียนให้มันถาวรมากยิ่งขึ้นแต่ว่าน่าเสียดายที่ท่านได้มรณภาพไปเสียก่อนแต่ว่าถัดจากนั้นก็มีพระอธิการธรรมวุฒิเพิ่มนะครับท่านก็ได้สืบสานงานของ พระอธิการพ่วนนะครับแล้วก็สร้างอาคารเรียนโดยสามารถรวบรวมเงินเนี่ยจากชาวบ้านเพื่อซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการที่จะสร้างอาคารเรียนเนี่ยได้มา 50,000 บาทนะครับ 50,000 บาทสมัยนั้นก็
เยอะ
ถือว่าเยอะนะครับก็ติดหลัก แสนได้
ในปัจจุบันนะครับ
แล้วก็
ครับ
แต่เท่านั้นมันก็ไม่พอครับในการจะสร้างอาคารเรียนให้มีขนาด เท่ากับอาคารเรียนที่เรายืนอยู่ตอนนี้เนี่ย
ที่เรายืนอยู่
ก็เลยต้องจำเป็นที่จะต้องของบเพิ่มคราวนี้จะของบเพิ่มจากที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยก็ต้องอาศัย คนที่ได้ชื่อว่าเป็นผู้แทนครับ ผู้แทนราษฎรในพื้นที่ซึ่งผู้แทนราษฎรในพื้นที่นี้ก็คือร้อยตำรวจเอกเปี่ยมบุญยโชติ
ครับ
นะครับซึ่งท่านเนี่ยก็เป็นเด็กวัดที่นี่แต่ดั้งแต่เดิมนะครับเป็นเด็กวัดพัทธสีมาตั้งแต่ เล็กๆแล้วก็ท่านจะมีความคุ้นชินกับพื้นที่นี้เป็นอย่างดีแล้วก็ท่านเนี่ย ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าเฮ้ยอาคารเรียนแห่งนี้มันก็มีความสำคัญต่อการศึกษาในพื้นที่ในท้องถิ่น
ครับ
แล้วก็ คุณธนพลคุณพรมัตรู้ไหมครับว่า
ครับผม
ร้อยตำรวจเอกเปี่ยมเนี่ย เป็นถึงเลขานุการส่วนตัวของ จอมพลป.ด้วยนะครับ
โอ้
อืม
ไม่ธรรมดานะครับคนนี้ถือว่าอยู่ใกล้ชิดนะครับ
ครับ
อยู่ใกล้ชิดกับจอมพลป.เนี่ยคือเด็กหน้าห้องนาย
ครับ
นะ
อ๋ออารมณ์แบบ ถ้าสนิทกับนายมากเท่าไหร่ก็ดึงงบประมาณมาได้มากเท่านั้นอะไรประมาณนี้ป่ะครับ
อา จจะเป็นแบบนั้นครับแต่ว่าในทำนองเดียวกันร้อยตำรวจเอกเปี่ยมเนี่ยแกก็ไม่ได้ใช้อำนาจของแกมากขนาดนั้นแกก็พยายามมองว่างบส่วนไหนที่มันใช้ประโยชน์ได้
อืม ครับ
ให้กับประชาชนได้เยอะเนี่ยแกก็พยายามที่จะเอางบประมาณมาซึ่งแกของงบประมาณในครั้งนั้นเนี่ยจากจอมพลป.เนี่ยได้มา 150,000 บาทนะครับรวมกันแล้วกับของชาวบ้านเนี่ย
อืม ก็
เป็น
200,000
200,000 นะเป็น 200,000 บาทซึ่งก็สุดท้ายก็ถือกำเนิดอาคารเรียนแห่งนี้ขึ้น
อืม
แล้วก็ ท่านเนี่ยก็ถามจอมพลป.นะว่า ถ้าจะขอตั้งชื่อโรงเรียนเนี่ย โดยมีชื่อของจอมพลป.เนี่ยอยู่ด้วยเนี่ยได้หรือเปล่าซึ่งจอมพลป.เองก็ไม่ได้ขัดพอไม่ได้ขัดแบบนั้นเนี่ยโรงเรียนก็เลยได้ชื่อว่าโรงเรียนพิบูลสงครามซึ่งก็ยังมีป้ายปรากฏให้เราเห็นอยู่เป็นป้ายดั้งเดิมของโรงเรียนเลยก็คือโรงเรียนพิบูลสงครามนะครับ
จะได้ไหมอืม เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพแล้วก็แปะให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
ใช่ครับ แล้วก็พอถัดจากนั้นเนี่ย พอการเวลามันเปลี่ยนนะครับคุณธนพลคุณปรมัตถ์
ครับ
ชื่อโรงเรียนมันก็ต้องเปลี่ยนไปกับ เขาเรียกว่าการพัฒนา นะมันก็เลยมีการใส่ชื่อคำว่าชุมชนเนี่ยลงไปด้วยซึ่งหลายโรงเรียนนะครับก็เปลี่ยนแปลงไปในยุค 2,500 ขึ้นไปเนี่ย
อืม
ด้วยการใส่ชื่อคำว่าชุมชนเนี่ยลงไปตามการปกครองแบบใหม่ที่
อืม
มันเป็นการปกครองที่ เราเน้นให้เกิดการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนก็เลยใส่ชุมชนโรงเรียนแห่งนี้ก็เลยกลายเป็นโรงเรียนชุมชนพิบูลสงครามดังที่ได้เห็น
ชุมชน ชุมชนวันสงคราม
ในปัจจุบัน
อืม
ครับคุณปรมัตถ์ครับและการที่บุคคลในท้องถิ่นเนี่ยนะครับอาจจะเป็น ชาวบ้านข้าราชการ นะครับแต่ว่ามีความสัมพันธ์ ที่เขาเรียกว่าแน่นแฟ้นกับรัฐบาลส่วนกลางเนี่ยมันมีผลต่อการพัฒนาท้องถิ่นยังไงครับ
ถ้าเราดูจากปรากฏการณ์ของโรงเรียน พิบูลสงครามในอดีตเนี่ยก็สามารถทำให้เห็นว่าการที่เรามีผู้แทนในท้องที่อย่างเช่นร้อยตำรวจเอกเปี่ยมบุญโชติใช่ไหมครับที่มีความสัมพันธ์อันดีกับรัฐบาลของจอมพลป ในสมัยสุดท้ายนะครับก็สามารถใช้ connection หรือเครือข่ายตรงนั้นเนี่ยเพื่อดึงงบประมาณมาแล้วก็พัฒนา ให้กับชุมชนตรงเนี้ยแล้วทีเนี้ยผมก็สันนิษฐานต่อว่า ก่อนที่งบประมาณมันจะลงมาตรงนี้ได้เนี่ยแสดงว่าตรงนี้ก็ต้องเป็นชุมชนขนาดใหญ่พอสมควรในอดีตหมายใหญ่ในที่นี้หมายความว่าใหญ่กว่าบริเวณละแวกเนี่ยครับเพราะว่ามันมีวัด ที่ตั้งมานานก็ต้องมีผู้คนอยู่มีผู้คนอยู่มันก็ต้องมีการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนครับทีนี้การเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็ต้อง อาศัยการเชื่อมกันระหว่างอำนาจการปกครองที่ส่วนกลางเพราะว่าเราต้องไม่ลืมว่าในยุคหนึ่งสมัยหนึ่งหรือสมัยนั้นเนี่ยงบประมาณต่างๆเนี่ยมันก็อยู่ที่ส่วนกลางการที่เรามีความสัมพันธ์อันดีกับรัฐบาลส่วนกลางเนี่ยมันก็สามารถดึงงบประมาณลงมาพัฒนาท้องถิ่นได้แล้วก็ อีกในหนึ่งก็คือ ตัวผู้แทนในพื้นที่เนี่ย ก็เป็นตัวขับเคลื่อนสำคัญที่ทำให้ได้งบประมาณส่วนนี้มาเพราะ เราต้องไม่ลืมว่าจอมพลปไม่ได้มี เป้าว่าเราจะต้องไปสร้างโรงเรียนตรงนั้นตรงนี้เสมอไปใช่ไหมครับแต่ จากเหตุการณ์ของโรงเรียนแห่งนี้ครับมันสะท้อนให้เห็นว่าคนที่ริเริ่มจริงๆเนี่ยมันก็คือ ชุมชนก่อนแล้วก็ถึงจะไปขอความร่วมมือจากรัฐบาลส่วนกลางที่มีความสัมพันธ์อันดีซึ่งกันและกันก็ประมาณนี้ครับผม
ครับคุณผู้ชมครับเนี่ยคือส่วนหนึ่งของร่องรอยของมรดกคณะราษฎรที่ยังหลงเหลือจนถึงปัจจุบัน การที่ สถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับจะตั้งชื่อให้สอดคล้องกับผู้นำในยุคนั้นเนี่ย หรือว่าบุคคลสำคัญเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับคุณธียุทธคุณปรมัตถ์ครับ
ครับ
ครับผม
ใช่ครับ
เพราะว่าเป็นการบ่งบอกถึงอำนาจบารมีบางอย่างที่เขาได้มีในยุคนั้นนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
อืม
ครับ
พิธีกรทั้งสองท่านนะครับทั้งคุณปรมัตถ์และคุณธียุทธนะครับช่วยกันเผยแพร่เรื่องราวนะครับเกี่ยวกับมรดกคณะราษฎรที่ยังหลงเหลือถึงปัจจุบันแต่ผมเชื่อว่ายังไม่หมดเท่านี้นะครับเรื่องของมรดกคณะราษฎรยังมีหลายจุดที่เราจะได้นำคุณผู้ชมนะครับไปเยี่ยมชมกัน จะเป็นที่ไหนอย่างไรก็รอติดตามได้นะครับผมสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนก็ต้อง
กล่าวคำว่าลาไปก่อนครับผม
มาไปทีหลังครับ
ครับผม <laughs> ลาไปก่อนครับผมขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ครับ